สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับพบกับช่องพระเครื่องเกจินะครับ ช่องทางการติดต่อก็ 0819923750 ครับ ID Line ก็ 0819923750 ครับ หรือสามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้มีพระมาให้ชมให้เลือกกันอีกแล้วนะครับ จะเป็น EP ที่ 32 นะฮะ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับ องค์แรกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะฮะ ขออนุญาตซูมหน่อยนะ เอารายการแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับองค์นี้สภาพใช้มาเลยนะฮะ นี่ครับ องค์นี้200 บาทนะครับ200 บาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ200 บาทนะครับ ไม่มีเก็บเพิ่มแล้วนะครับ เนี่ยสภาพใช้เลยนะครับ นี่เป็นคราบเหงื่อคราบไคลนะเนี่ย นี่ฮะ ดูครับดูขอบเหรียญนะฮะ นี่ครับสนิมเขียวเลยนะครับ เดี๋ยวชมรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปนี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อโลหะนะครับเนื้อ นะครับ ปี38นะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ น่าใช้มากนะครับ นี่ฮะ เอา องค์นี้เอา200 บาทนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะครับปี38นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวชมรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปนี้เป็นสมเด็จคะแนนนะฮะ มีมา2องค์นะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อ แก่น้ำมันนะฮะ เนื้อผงน้ำมันนะครับ หลังยัน5นะฮะ นี่ครับ น่าจะอ่านว่านะโมพุทธายะนะฮะ นี่ฮะเนื้อผงน้ำมันนะครับ คู่นี้เอา200 บาทนะครับคู่นี้นะฮะ200 บาทนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวชมรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปนี่เป็น หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับเป็นหลวงปู่ทวด100 องค์นะฮะ นี่ครับสภาพสวยมากเลยนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ เนื้อผงผสมว่านครับ ครับ นี่ฮะ เอา200 บาทนะครับ ตรงนี้นะฮะ200 บาทนะครับ นี่ฮะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ200 บาทนะครับหลวงปู่ทวดครับ เดี๋ยวชมรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปนี่เป็นพระสมเด็จครับ เป็นพระสมเด็จ อรหังนะครับหลังยันเกาะเพชรครับ หลวงพ่อเชิญนะครับ กับครบ7 รอบนะครับ อายุ84 ปีนะครับ แต่องค์นี้ไม่มีตะกรุดนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะมีตะกรุดทองคำตรงนี้นะฮะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะขายไปแล้วเป็น <laughs> ตะกรุดทองคำนะ องค์นี้เอา200 บาทนะครับ ครับ สมเด็จอรหังครับหลังยันนะฮะเกาะเพชรนะฮะ หลวงพ่อเชิญนะครับ ครับเดี๋ยวชมรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปนี่เป็นพระผงของขวัญนะครับ วัดจันทรังสีนะครับ นี่ครับเขาว่ามีส่วนผสมของวัดปากน้ำผสมอยู่ด้วยนะครับ ครับว่ามีส่วนผสมของวัดปากน้ำผสมอยู่ด้วยฮะ พระผงของขวัญ วัดจันทรังสีนะครับ นี่ องค์นี้เอา200 บาทนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวชมรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับเป็นคู่นะหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้ ผมสันนิษฐานน่าจะเป็นวัดทุ่งน้อยพิจิตรนะครับ น่าจะเป็นยุคหลังๆมานี่ฮะ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กส่วนใหญ่ก็จะแจกแม่ครัวนะครับ <coughs> คู่นี้ผมเอา200 บาทนะครับ นี่ฮะ พิมพ์เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับน่าจะเป็นวัดทุ่งน้อยนะฮะ เนี่ย หล่อโบราณนะครับ นี่ คู่นี้200 บาทนะครับ นี่ด้านหลังฮะ นี่ ครับ ตรงนี้เป็นรูปถ่ายนะฮะ รูปถ่ายหลวงพ่อ เกลือนะฮะใช่ไหมฮะ หลวงพ่อเกื้อนะฮะ เนี่ย เกจิด้านหลังเป็นยันนะฮะ เอารูปถ่ายนี้เอาผมเอา200 บาทนะครับเอ้ย200 บาทเอา180 บาทพอครับนี่แล้วก็พูดติดปาก200 บาท เอา180 บาทพอครับรูปถ่ายตรงนี้นะ นี่ครับรูปถ่ายหลังยันนะครับ180 บาทครับ ครับ สนใจสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญโภคทรัพย์นะเป็นนางกวักนะครับ เหรียญโภคทรัพย์นะครับ นี่ฮะ เป็นเหรียญวัดพระธาตุเขาเจ้านะฮะ เนี่ยตรงนี้เป็น ขวัญถุงนะ น่าจะเป็นยันพวกโภคทรัพย์นี่อะไรเงี้ยนะครับโชคลาภอะไรเงี้ยนะครับ นี่ฮะ เนี่ย เป็นนางกวักนะครับอันนี้เป็นถุงเงินถุงทองนะ เหรียญโภคทรัพย์นะ เหรียญนี้โอ้โหสภาพน่าใช้มากนะครับ พระธาตุเขาเจ้านะครับ เหรียญนี้เอา200 บาทครับ200 บาทนะครับ สนใจสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ สุดท้ายนี้ ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระเครื่องเกจินะครับ เบอร์โทรก็ 0819923750 ครับ ID Line ก็ 0819923750 ครับ สามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ